พาไปสัมผัสเรื่องราวของขนมตาลบ้านหนองขาวจังหวัดกาญจนบุรีครับ เป็นขนมหวานพื้นเมืองที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่น่าภาคภูมิใจของชาวบ้าน
หากพูดถึงขนมหวานพื้นเมืองที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเมืองกาญจนบุรีครับ ก็ต้องนึกถึงขนมตาลที่ทำมาจากลูกตาลสดๆจากต้น ไปกันที่ร้านขนมตาลบ้านลุงเมธที่ลุงเมธเล่าให้ฟังว่า วิถีชีวิตของชาวบ้านหนองขาว จะเก็บลูกตาลสดไปขายเจ้าตาล บางส่วนก็ปล่อยให้ลูกตาลสุกเพื่อที่จะนำมาทำเป็นขนม เรียกว่าขนมตาลนั่นเองครับ
ตาลเนี่ยมันจะมีเพศผู้กับเพศเมียมันไม่ได้อยู่ในต้นเดียวกันตัวผู้เราสามารถไปทำน้ำตาลสดตัวเมียเราเก็บผลผลิตขายเชาะขายตามตลาดเราเก็บลูกสดไปแล้วเนี่ย ตาลที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นลูกสุกอย่างที่ผมถืออยู่นี้ ลูกสุกเนี่ยสามารถเอามาทำขนม ขนมตาลเรียกง่ายๆว่า ขนมตาลบ้านลุงเมธ เริ่มต้นที่เราจะทำขนม ตาลต้องยีแล้วเป็นเนื้อออกมาก่อน เนื้อเนี่ยเวลาทำขนมเราต้องมีส่วน ขนมตาล ส่วนเนื้อตาลส่วนแป้งส่วนน้ำตาลมันจะ มีส่วนของเขาอยู่ว่า ตามสูตร เนื้อตาลเนี่ยเราใช้ประมาณ3ขีดน้ำตาลเราใช้4ขีดเป็นน้ำตาลตะโนดน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวใช้ได้หมดแล้วก็กะทิ อีก1 กิโล ผสมกันให้เขาพอเราผสมเขาเสร็จปุ๊บเราต้องนำไปตากแดดอีก4 ชั่วโมงถึงจะได้เนื้อตาลถ้าเราเอามานึ่งก็ต้องใส่สมัยก่อนแม่ผมทำแต่ใช้ยอดใบตาลเนี่ยเอามาบิดเป็นถ้วยยอดให้พวกผมทาน และมายุคนี้เปลี่ยนจากถ้วยจากยอดใบตาลเนี่ยเราเอาเป็นถ้วยตะไลมาใส่เพื่อความรวดเร็วแล้วก็ทันกับเหตุการณ์นะครับ
ขนมตาลบ้านหนองขาวมีความพิเศษตรงที่ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อลูกตาล กะทิ และแป้งข้าวเจ้า เมื่อนำมาผสมกันและนำไปนึ่งจนสุก โรยด้วยมะพร้าวขูด ก็จะได้ออกมาเป็นขนมตาลที่มีเนื้อเหลือง นุ่ม ฟู หอมอร่อย ชวนน่ารับประทานเป็นอย่างมากเลยครับ
ขนมตาลนะครับอย่างที่ผมเล่าเนี่ยมันไม่ได้ทำแค่ขนมอย่างเดียวมันเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นถิ่นของน้องข้าวเนี่ยมายาวนานตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าครับ
การทำขนมตาลไม่ใช่แค่เพียงการทำขนมเท่านั้นครับ แต่ยังเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนอีกด้วยครับ